สวัสดีครับผมวาวานะครับ Seven Days to Die นะครับ Alpha สามนะครับ เมื่อกี้ประกาศไปแล้ว จะให้ฟังเสียงว่ามันหลอนยังไงนะครับ สร้างไว้แล้วนะครับ เข้ามาเล่นด้วยได้นะ มีเคยมีคนเข้ามาเล่นอ่ะ เออ ก็แต่ตอนนี้ปัญหามันก็คือว่า ทำให้เป็นตัวผมอะ God Mode ไม่ได้แค่นั้นเอง เนี่ยครับ มันบิดไม่ได้อะ ก็ไม่รู้ทำไง ก็คงต้องเล่นไปแบบปกตินะครับ แต่ว่ายังยังเสกของได้นะครับ อืม ผึ้งมาแล้ว กระต่ายตายนะครับ ตอนนี้เสียงมันแบบน่ากลัวกว่าเดิมแบบ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเท่า ได้ไปอ่านนะครับ เขาบอกว่าปรับ ปรับเสียง เสียงของซอมบี้ผู้หญิงนะครับ เฮ้ย น่ากลัว เสียงมันแบบ อื้อหือ บีบหัวใจซะเหลือเกิน เสียงเอฟเฟกต์รอบๆนะครับ ตอนนี้ถ้าสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเขาเขาดาวก็คือเขาไอ ซี เอ็น ดี นะครับ ก็คือว่าใช้ได้ สองร้อยห้าสิบ ครั้ง damage damage ตอนนี้ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือถ้ายิ่งเราใช้เยอะๆนะครับ damage มันจะลดอ่ะนะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไอหมาเหี้ยม เสียงดังไหม มีมีน้องแฟนคลับบอกว่าที่ทำโนมเสียงเศร้าอะนะครับ เสียงดังจริงจริง บางทีได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้อะ เสียงคุณพยาบาลเนี่ยแหละน่ากลัว มามาออกมาคุยกัน ตอนนี้ก็เหมือนเป็นผู้เล่นธรรมดาแต่เสกของได้แค่นั้นเองนะครับ บินไม่ได้แล้ว อือหือหมาเยอะจริง นัดเดียว ชิบหายแล้ว โอ้โห น่ากลัวปะล่ะ เห็นไหม damage มันเหลือเก้าสิบหกแล้วนะครับ อืมอันนี้นี่ไง spider spider ซอมบี้ ที่ซอมบี้ที่ปีนกำแพงได้นะครับ อะไรอะไรอะไร คุณพยาบาล เดินเดี๋ยวนี้ต้องระวังแล้วนะ เพราะว่าซอมบี้มันอยู่ในอยู่ในอาคารทุกอาคารเลยนะ มันเข้ามาหมดนะครับ เฮียอะไรล่ะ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  ได้ยินเสียงผึ้ง ได้ยินไหม ลองใช้ sniper ดู ถ้าเล่นคนเดียวดึกๆนี่ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาอีกในอัลฟาสามก็ ก็ เอ่อ จะให้ดูยังไงล่ะ มัน มันต้องหาที่ปลอดภัยอะเข้าใจว่า แล้วเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วนะ แต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับกลางคืน เดี๋ยวนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วอะ ตอนนี้อยู่ข้างบนก็ไม่ได้นะ อยู่เพราะมันมีแมลงแล้วก็ไอเนี่ย มีแมลงแล้วก็ไอเนี่ย ใช้คำว่าซอมบี้อะ เออ อันนี้เอาไว้ เอาไว้ซ่อมอะนะครับ ซ่อมยังไงเดี๋ยว ซ่อมบล็อกอะนะครับ ไอ ไอ แบต ไอประแจเนี่ย อ่ะดูนะ แล้วเราก็กด จะเห็นความแตกต่างไหมเนี่ย <laughs> ต้องพื้นเนี่ยเนาะ อ่า เนี่ยเห็นแน่นอน อ่า เห็นไหม อีกทีหนึ่ง เนี่ยนะครับ ข้างบนนี่มีนี่ เนอะ อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ ความน่ากลัวของ Seven Days to Die แล้วตอนนี้บินไม่ได้ไง สั่ง แต่ก่อนคลิปที่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย คือกดแท็บแล้วก็พิมพ์ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้กดแท็บมันเป็นไอ้ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มี ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไงนะ พยายามหาทางแล้วก็ยัง ยัง ยังงง ยังงงอยู่นะครับ ใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกหรือว่า บอกในเฟซก็ได้นะครับ ขอบคุณมาก จะได้มาเผยแพร่ให้คนอื่นเขารู้นะครับ แล้วจะกันยังไงอะคืนเนี้ย จะรอดไหมเนี่ย มีนี่ด้วยนะ โบน กระดูก เออ เสียงโอ๊กเกอร์ด้วย เขาบอกว่าเขาปรับ ปรับเปลี่ยนเสียงโอ๊กเกอร์ตอน เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ก่อนมันจะเป็นเสียง หรือก้อนหิน เบาเบาเบาก่อนนะ เบาเบาเสียง นี่ เห็นไหม <coughs> เขาปรับเสียง ปรับเปลี่ยนเสียงโอเกอร์นะครับ แล้วก็ เพิ่ม action ของการ การ การเติมน้ำมันเข้าไปแค่นั้นแหละ แต่น่ารำคาญดี เอ่อ หาบล็อกอันที่เจ็ด อ่า โอเค ตอนนี้การวางบล็อกก็คล้ายๆเดิมนะครับ คือเรื่องมากไม่รู้ไปไหนอะนะครับ ก็ ก็ถ้าใครถ้าอยากเล่นก็อยากเล่นกับผมอะนะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะ ก็บอกมาได้นะครับ ก็ ก็ add เพื่อนมาในเฟซอะไว้วันไหนเปิดแล้วจะบอกแต่หรือถ้าใครอยากให้เปิดก็บอก เปิดให้ได้นะ แต่อย่างที่บอก มัน warp ก็ไม่ได้แล้วอะเนี่ย แต่ก่อนมัน warp ด้วยอะ ก็ตอนนี้ทำให้เป็นแค่ nomad นะครับ คือ ไม่ได้โหด โหดรุนแรง โมโหลานขนาด แรกๆอะนะครับ ยิงซอมบี้ก็ยิงตายอะ แต่ก่อนยิงไม่ตายอะ ตอนนี้ปรับไว้ไซคิงวันหนึ่งก็คือ สามสิบ นาทีนะครับ ต้องสร้างบ้านแล้วอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนอื่นที่เข้ามาเนี่ยจะ จะเหมือนผมหรือเปล่า คือกด Z แล้วได้ของอะไรเงี้ย อืม คราวที่แล้วที่เล่นกับน้องคนนั้นน่ะนะครับ ก็ เราก็ให้ของ แมงวีมาแมงวี ได้ยินเสียงไม่เห็นตัวอีกแล้ว ตีแรงด้วยอะแต่ละตัว ห้าโมงแล้วด้วย บินไม่ได้แล้วดิ สวยแล้ว เป็นไงล่ะ อันนี้สร้างบ้านอยู่ในคืนนี้ก่อนนะครับ รอดพอไม่รู้ เกิดตรงนี้ก็ดีกว่าเกิดในเมืองอะนะครับ ถ้าในเมืองมันจะมีซอมบี้อ้วกอะ ตำรวจอ้วกอะ รีด รีดไถประชาชนแล้วก็เอามาอ้วกอะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> หมายถึงในเกม ในเกมตำรวจจริงดี ดี ไม่เคยเจอตำรวจเลวสักคนตั้งแต่เกิดมา สร้างคิ้วนะครับ คือ ให้มัน ปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็อยู่ในนี้คืนนี้ อะไรเสียงอะไร เสียงมันน่ากลัวไป คนทำ พี่คนที่ออกแบบ พี่ไม่คิดว่าคนเล่นจะแบบ หลอนเสียงพี่มั่งหรือไงฮะ เสียงกระต่ายน้อยโดนสอยนะครับ กี่โมงแล้วหกโมงแล้ว อย่าอย่าอย่ามานะอย่ามานะ อันนี้เพื่อความสวยงาม หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วเออดูคนดีดูคนดี อย่าเพิ่งมืดดี เสียงไม่หวี ไม่เอาไม่เอากลัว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  น่ากลัวไป ใจเย็นๆนี่ ดูเสียงมันดิ ดอฮาร์ดเมทัล ประตูที่แข็งแรงอะครับ ทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> ทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้ว มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว ไหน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 อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ เอ้า ประตูใส่ไม่ได้อีก ทำไมอ่ะ เราขังตัวเองอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ถือ ทำไมประตูใส่ไม่ได้ ถือนี้ไว้ซ่อมเอาไว้สองอันเลย เผื่อพัง มาดิมาดิ เดี๋ยวพอใครมาเราก็ซ่อมแก๊กแก๊กนี่พอตีก็ซ่อมแก๊กแก๊กอืม damage ลดด้วยกดเล่น เอาฟาดก็ได้นะครับไอเนี้ย อันนี้ครับได้นะใช้ใช้ไอ ไอเหล็กอะ ingot อะ ไหนวะ หัวใจมันจะวาย <laughs> ตอนนี้ผมหา ingot ไม่เจอ คืออ่ะเจอแล้วอลูมิเนียม iron ใช้ iron มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เนี่ยครับ วิธี craft ก็ใช้อย่างนี้ ก็ได้ออกมาแล้ว ดูเสียงมันดิดูเสียงมันดิได้ยินเสียงอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหมือนอยู่ในไอเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ทั้งตัว เหมือนอยู่ในอะไรอะ ห้องแล้วข้างนอกมีแต่ซอมบี้อะ <laughs> ไม่ได้เหมือนเอ้ยแต่มันมันทุบแล้วมันทุบแล้ว เอ่อถ้าได้ยินเสียงผมนะเสียงข้างนอกมันดังมากเลย ซอมบี้มันจะ เสียงทุบมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก่อนมัน เสียงมันดังนะครับ ก็เลยก็เลยออกมาก่อนนะ โอเคผมว่าว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ไปแล้วไม่รู้ว่าคลิปจะนานไปหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งนาฬิกาด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ add เฟซมานะครับ มีมีอะไรก็มาถามในเฟซนะ ถ้าเห็น status ไม่ on ก็ทักทักมาได้นะครับ on หรือไม่ on ก็ทักทักมาได้นะครับ inbox มาในข้อความนะครับ inbox มาในข้อความ ย้อนแย้งใช่ไหมเลยเอ่อไปแล้ว สวัสดี จุ๊บๆขอบคุณทุกคนที่รักกันมา